วันนี้เนี่ยขออนุญาตแสดงความยินดีก่อนแล้วกันครับกับบาร์เซโลนาครับที่สามารถไปถึงแชมป์ลาลีกาของสเปนได้สำเร็จนะครับในฤดูกาลนี้ครับ สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม อย่างไรก็ตามครับในท่ามกลางความแช่มชื่นความสำเร็จเนี่ยนะครับมันก็อาจจะเป็นการนับถอยหลังครับเพื่อเป็นการจากลาให้กับหนึ่งในตำนานของนักเตะบาร์ซ่า นั่นก็คือเซกิบุสเกตครับแถลงการออกมาจากเจ้าตัวเรียบร้อยแล้วนะครับว่าเมื่อจบฤดูกาลนี้เขาจะย้ายออกไปเตรียมปิดฉาก สิบแปด ปีกับสโมสรอันเป็นที่รักของเขาตรงนี้ครับ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับสู่ฟุตบอลลิสต้านะครับกับผมจิตรกร ศรีคำเครือครับและนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับเหมือนเดิมนะครับฝากไว้อีกครั้งหนึ่งนะฮะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับให้กับ Main Stand Thailand ของเรานะครับแล้วก็มีฟีเจอร์ Super Thanks สามารถสนับสนุนโดยตรงได้เลยนะครับวันนี้เนี่ยขออนุญาตแสดงความยินดีก่อนแล้วกันครับกับบาร์เซโลนาครับที่สามารถไปถึงแชมป์ลาลีกาของสเปนได้สำเร็จนะครับในฤดูกาลนี้ครับ สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม อย่างไรก็ตามครับในท่ามกลางความแช่มชื่นความสำเร็จเนี่ยนะครับมันก็อาจจะเป็นการนับถอยหลังครับเพื่อเป็นการจากลาให้กับหนึ่งในตำนานของนักเตะบาร์ซ่า นั่นก็คือเซกิบุสเกตครับแถลงการออกมาจากเจ้าตัวเรียบร้อยแล้วนะครับว่าเมื่อจบฤดูกาลนี้เขาจะย้ายออกไปเตรียมปิดฉาก สิบแปด ปีกับสโมสรอันเป็นที่รักของเขาตรงนี้ครับเซกิบุสเกตถือเป็นกองกลางตัวรับที่คลาสสิกมากๆครับ เต็มไปด้วยมันสมองการเล่นที่ดูเรียบง่ายแต่ทรงประสิทธิภาพครั้งหนึ่งครับมันมีคำพูดชื่นชมจากบิเซนเต้เดลบอสเก้ครับ อดีตกุนซือทีมชาติสเปนครับถือว่าเป็นหนึ่งในคำพูดที่โด่งดังนะครับเดลบอสเก้บอกว่าถ้าคุณดูเกมการแข่งขันนะครับคุณอาจจะไม่เห็นบุสเกตแต่ถ้าคุณดูบุสเกต คุณจะได้เห็นเกมการแข่งขันทั้งหมดครับ ผมว่ามันเป็นคำชื่นชมที่ค่อนข้างครอบคลุมครับแล้วก็บ่งบอกในวิธีการเล่น ของนักเตะรายนี้ได้เป็นอย่างดีความเรียบง่ายแต่มีประสิทธิภาพเหลือล้นและการเติบโตจากชุดฝึกเยาวชนลามาเซียครับจนกระทั่งกลายเป็นตำนานของบาร์เซโลนา วันนี้ชวนไป พูดคุยเรื่องราวของผู้ชายคนนี้ครับ เซกิบุสเกตครับทุกคนพอจะทราบกันดีนะครับว่าคุณพ่อของเขาเนี่ยคือกาเลสบุสเกตเป็นผู้รักษาประตูของบาร์เซโลนาในยุค เก้าสิบ นะครับซึ่งลูกชายของกาเลสก็คือเซกิเนี่ยแหละครับเกิดที่ซาบาเดลครับในแคว้นกาตาลุญญาและแน่นอนครับ ด้วยความที่คุณพ่อเป็น นักฟุตบอลของทีมชื่อดังนะครับมนต์เสน่ห์หรือศาสตร์ลูกหนังเนี่ยมันก็ซึมซับมาตั้งแต่เด็กๆแล้วเขาก็เริ่มลงเล่นให้กับทีมสมัครเล่นน้อยใหญ่ครับในแคว้นกาตาลุญญาจนได้รับการติดต่อจากทางลามาเซียนั่นแหละครับและในที่สุดเขาก็ได้ก้าวเข้าสู่ชุดอะคาเดมี่ของบาร์เซโลนาครับในปี สองพันห้า ช่วงเวลาที่เขาลงเล่นในชุดยูสิบเก้าปีนะครับเคยพาสโมสรชุดเล็กทีมนี้เนี่ยนะฮะคว้าสามแชมป์ในซีซั่นเดียวกันพร้อมกับนักเตะร่วมรุ่นอย่างโบยานเกเกชรวมถึงเจฟเฟรนโซเรสด้วยนะครับด้วยแววที่เฉิดฉายตรงนั้นแหละครับมันจึงทำให้ไปสะดุดตาเป๊ป กัวร์ดิโอลาครับซึ่งณเวลานั้นเนี่ยเป๊ปยังคุมทีมชุด B อยู่นะครับนั่นก็คือทีมสำรองของบาร์ซ่านั่นแหละครับดึงขึ้นไปเพื่อต้องการจะร่วมงานด้วยแล้วกลายเป็นตัวหลักของทีมชุด B อย่างต่อเนื่องครับพร้อมกับผลงานด้วยการพาทีมเลื่อนชั้นจากระดับดิวิชั่นสี่นะครับก็คือเตเซราเนี่ยขึ้นมาดิวิชั่นสามครับนั่นคือเซกุดาเบก่อนที่จะมีโอกาสร่วมงานกันอย่างต่อเนื่อง จนขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในปี สองพันแปด สองพันเก้า ครับซีซั่นนั้นครับมันเป็นช่วงของการเปลี่ยนถ่ายครั้งใหญ่ครับเพราะว่าดาวดังหลายคนนั้นย้ายออกจากทีมไปเช่นโรนัลดินโญ่เดโก้และมันก็สู่การผลักดัน ดี เอ็น เอ จากลามาเซียนะครับให้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้น มีเด็กดาวรุ่งหลายคนนั้นถูกโปรโมทขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่เช่นเดียวกับเซกิบุสเกตครับที่ได้ประเดิมสนามภายใต้การทำทีมของกุนซือคู่บุญอย่างเป๊ป กัวร์ดิโอลานั่นแหละครับ สิบสาม กันยายน สองพันแปด ครับนั่นคือเกมแรกที่บุสเกตนั้นลงเล่นในทีมชุดใหญ่เขาเล่นเต็มเกมเลยนะฮะ เก้าสิบ นาทีซึ่งเสมอกับ Racing Santander หนึ่งหนึ่ง พร้อมเล่นร่วมกับรุ่นพี่อย่างชาบีเอเดสและเซดูเกตาครับเอาเข้าจริงๆนะครับเกมนัดนั้นมันก็ไม่ได้มีความพิเศษอะไรครับทีมไม่ชนะด้วยซ้ำเนี่ยนะเสมอกับทีมอย่าง Racing เป็น หนึ่งหนึ่ง แต่ไอความธรรมดาไม่ได้โดดเด่นนั่นแหละครับมันเป็นการปักหมุดเริ่มต้นโดยที่ไม่ต้องกดดันมากและนั่นหมายความว่าเขายังมีพื้นที่ในการเติบโตและพัฒนาขึ้นอีกเยอะมากมายแต่สิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือคำพูดจากเลโอเนลเมสซี่ครับเป๊ป กัวร์ดิโอล่านะครับเคยพูดถึงเกมนัดแรกของบุสเกตบอกว่าหลังจบเกมเนี่ยเมสซี่ครับเดินมาหา แล้วก็บอกสั้นๆเลยครับว่าผมชอบคนนี้ หมายว่าชอบบุสเกตครับเพราะวิธีการเล่นของบุสเกตครับ สามารถ support ผู้เล่นแนวรุกได้อย่างยอดเยี่ยมช่วงเวลาที่คับขันเวลาที่เดือดร้อนเนี่ยนะฮะหันไปเนี่ยจะเจอบุสเกตอยู่เสมอแล้วก็ทำทุกสิ่งอย่างครับเพื่อช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมให้เล่นได้ง่ายขึ้นซีซั่นแรกครับในทีมชุดใหญ่อย่างที่บอกครับ อาจจะไม่ได้ฉูดฉาดมากไม่ได้หวือหวามากแต่มาอย่างแบบสม่ำเสมอครับมาเรื่อยๆค่อยๆพัฒนาขึ้นยกระดับตัวเองขึ้นจนกลายเป็นภาพจำครับว่ามิดฟิลด์ตัวรับของบาร์ซ่ายุคใหม่คือเด็กหนุ่มคนนี้ครับกองกลางเจ้าของความสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าเซนติเมตรและถ้าจะเป็นชื่อแรกๆครับที่เป๊ปเลือกใช้งานหลังจากที่เก็บเกี่ยวประสบการณ์ครับยึดตำแหน่งตัวจริงได้และมี ความผูกพันกับสโมสรแบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจึงทำให้คุณภาพของเขานั้นค่อยๆเบ่งบานขึ้นมาครับจนกลายเป็นหนึ่งในขุนพลในซีซั่นนั้นครับที่คว้าสามแชมป์ลาลีกาโกปาเดเรและยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกโดยเฉพาะมีส่วนร่วมในการลงเล่นทุกรายการถึง สี่สิบเอ็ด เกมครับเป็นตัวจริง สามสิบเอ็ด เกมหนึ่งในนั้นคือการลงเล่นในเกมนัดชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนส์ลีกที่เอาชนะแมนยูไนเต็ดไปได้สองประตูต่อศูนย์บุสเกตกลายเป็นตัวหลักของเป๊ปทันทีครับในซีซั่นถัดมาก็คือ สองพันเก้า สองพันสิบ เขาเบียดตำแหน่งของยายาตูเร่ได้อย่างเบ็ดเสร็จกลายเป็นมิดฟิลด์ตัวรับตัวจริงและทำให้ยายาตูเร่นั้นต้องย้ายทีมออกไปเป๊ป กวาร์ดิโอลาพูดถึงจุดเริ่มต้นในวันนั้นนะครับบอกว่าบุสเกตเป็นกองกลางตัวรับที่ดีที่สุดในโลกสำหรับเขารูปแบบการเล่นของเขานั้นแข็งแกร่งมากและเขาจะสำคัญต่อบาร์เซโลนายิ่งยิ่งขึ้นไปในอนาคต รู้ไหมถ้าผมย้อนกลับไปเป็นนักเตะได้อีกครั้งผมอยากเล่นให้ได้เหมือนกับเขา นั่นคือคำชื่นชมจากเป๊ปในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับเช่นกันครับกับทีมชาติสเปนหลังจากที่คว้าแชมป์ยูโร สองพันแปด ได้นะครับก็เป็นช่วงของการผลัดใบตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับณเวลานั้นเนี่ยเปลี่ยนถ่ายครับจากตอนแรกเนี่ยเป็นสัมปทานของมาร์กอสเซนนาจนกระทั่งกลายมาเป็นของเซกิบุสเกต และมันก็นำพาสเปนสู่ยุคทองจริงๆครับทั้งการคว้าแชมป์โลกปี สองพันสิบ และแชมป์ยูโร สองพันสิบสอง ถ้าไม่เจ็บไม่แบนไม่มีปัญหาใดๆนะครับบุสเกตคือมิดฟิลด์ตัวรับเบอร์แรกครับของทีมชาติสเปนและมันยิ่งทำให้แฟนบอลนั้นได้เห็นเขาลงเล่นมากขึ้นเรื่อยๆครับโดยเฉพาะแท็กติกการเล่นที่มันส่งต่อมาจากชุดของบาร์เซโลนา ภายใต้การคุมทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลา นั่นคือติกิตากะนั่นแหละครับซึ่งหัวใจสำคัญคือให้ทีมนั้นสามารถครองบอลได้เหนือกว่าอย่างชัดเจนแล้วก็มาพร้อมกับเทคนิคการเล่นที่แยบยลครับตลอดจนถึงความคล่องตัวของนักเตะทุกๆตำแหน่งเพื่อเอาชนะคู่ต่อสู้ ในทุกสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันจึงทำให้เป็นจุดเริ่มต้นของบาร์เซโลนาชุดต่างดาวครับเหมือนทีมที่มาจากนอกโลกอะไรทำนองนั้นบุสเกตกลายเป็นหนึ่งในมิดฟิลด์สามเหลี่ยมตรงกลางครับเล่นร่วมกับชาบีเอเดสและเอนเดสอิเนสตาได้อย่างกลมกล่อมเหลือเกินสิ่งหนึ่งที่เขาได้รับการยกย่องในคลาสการเล่นของเขานะครับก็คือสไตล์การเล่นในฐานะกองกลางตัวรับที่ฉีกกฎของผู้เล่นตำแหน่งดังกล่าวอย่างชัดเจน ภาพจำสมัยก่อนแน่นอนครับบทบาทของการเป็นตัวรับเนี่ยมันคือการเล่นเกมรับครับมันคือการหยุดมันคือการปะทะมันคือการสกัดมันคือการแย่งบอลกลับมาซึ่งบุสเกตทำได้ครับ ในคุณสมบัติเหล่านั้นแต่ที่มันเพิ่มเติมขึ้นมาคือเมื่อแย่งบอลกลับมาได้เมื่อหยุดเกมได้แล้วเปลี่ยนการครองบอลกลับมาสู่ทีมของตัวเองนะครับเขากลายเป็นตัวขับเคลื่อนตรงกลางได้ด้วยเป็นตัวผ่านบอลตัวแรกจากแดนกลางขึ้นไปข้างหน้าหรือฝากไปที่ชาบีฝากไปที่อิเนียสตาแล้วก็วิ่งตามไปคอยสนับสนุนเพิ่มเติมอยู่ใกล้ๆตลอดเวลาครับเหมือนกับช่วงแรกที่เป๊ปบอกไว้ครับว่าเมื่อทีมเจอสถานการณ์ที่มันคับขันบุสเกตจะอยู่ใกล้เพื่อนร่วมทีมเสมอ และคอยช่วยเหลือให้สถานการณ์ตรงนั้นนั้นผ่านพ้นไปได้ด้วยดีที่สำคัญคือ สามารถกำหนดทิศทางในการเล่นเกมรุกได้ด้วยตัวเองครับในฐานะของการเป็นมิดฟิลด์ตัวรับ เหมือนกับอย่างที่คำพูดในช่วงต้นนะครับที่มาจากบิเซนเต้ เดบอสเก้ซึ่งเป็นกุนซือทีมชาติสเปนครับชุดแชมป์ฟุตบอลโลก สองพันสิบ และแชมป์ยูโร สองพันสิบสอง ถ้าคุณดูแค่เกมการแข่งขันคุณอาจจะไม่เห็นบุสเกตครับแต่ถ้าคุณดูบุสเกต คุณจะได้เห็นเกมการแข่งขันทั้งหมดเขาครองบอลได้เอาตัวรอดได้เจอสถานการณ์บีบคั้นหรือสถานการณ์ที่มันกดดันจากคู่แข่งมันสมองเซนส์การตัวรอดสามารถทำได้ดีมากๆเพราะเซนส์การอ่านเกมนั้นฉมังเหลือเกินครับ การยืนตำแหน่งที่ดีเป็นวิวตัวรับที่ไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของความดุดันความเกรี้ยวกราดการสกัดหรือการปะทะที่ รุนแรงแต่ใช้การอ่านเกมการยืนตำแหน่งการแย่งบอลกลับมาอย่างมีคลาสและเปลี่ยนจากรับเป็นเกมรุกและก็พร้อม บีบขึ้นไปเพื่อสนับสนุนเพื่อนร่วมทีมสิ่งสำคัญก็คือทำให้ทุกคนในทีมนั้นเล่นได้ง่ายขึ้นครับบุสเกตจึงกลายเป็นตัวหลักของบาร์เซโลนาและทีมชาติสเปนอย่างต่อเนื่องแม้ว่าจะเผชิญหน้าช่วงการเปลี่ยนแปลงก็ตามครับเป๊ป กวาร์ดิโอลาออกไป หรือในช่วงที่สถานการณ์มันไม่นิ่งนะครับ มีกุนซือมากหน้าหลายตาเข้ามาจนมาถึงยุคปัจจุบันอย่างชาบี เอร์นเดสอดีตเพื่อนรุ่นพี่ของเขาเองความสม่ำเสมอของบุสเกตคือหนึ่งในข้อดีแล้วกันครับ และอาจจะเป็นอาวุธสำคัญของเขาด้วยซ้ำเขาคงได้รับความไว้วางใจจากโค้ชทุกคนครับยกตัวอย่างหลังจากผ่านพ้นยุคของเป๊ป กวาร์ดิโอลานะครับซีซั่น สองพันสิบสองถึงสิบสาม ครับหลังจากที่เป๊ปอำลาทีมไปบุสเกตก็ยังลงเล่นอย่างสม่ำเสมอครับสามสิบเอ็ดเกมในลาลีกาพาบาร์ซ่าเป็นแชมป์และยังคงโดดเด่นแบบ ตามมาตรฐานครับคะแนนความสามารถเฉลี่ยทั้งฤดูกาลนะครับในปีนั้นครับอ้างอิงจากเว็บไซต์ who score dot com เนี่ยคะแนนความสามารถเฉลี่ยของบุสเกตคือ เจ็ดจุดสองสอง ครับในซีซั่น สองพันสิบสองถึงสิบสาม ครับซึ่งดีกว่า ในฤดูกาล สองพันเก้า สองพันสิบ ปีที่เขาแจ้งเกิดนะครับก็คือ เจ็ดจุดหนึ่งเก้า หนึ่งในคนที่สามารถอธิบายความยอดเยี่ยม ของผู้ชายคนนี้ได้ดีที่สุดก็คือชาบี เอนเดสครับเติบโตมาตั้งแต่เป็นรุ่นพี่เป็นเพื่อนร่วมทีมจนกระทั่งณปัจจุบันเนี่ยเป็นเฮดโค้ชชาบีบอกว่าถ้าคุณได้ดูบุสเกตเล่นมาโดยตลอดนี่คือมิดฟิลด์ที่เล่นบอลจังหวะเดียวได้เก่งที่สุดในโลกเขาไม่ต้องการอะไรไปมากกว่านี้ครับแค่คอยควบคุมผ่านบอลในจังหวะเดียวให้อย่างแม่นยำแค่นั้นเลยครับผมคิดว่าเขาเป็นผู้เล่นที่มีความเข้าใจฟุตบอลดีที่สุดในโลกด้วยซ้ำไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมรุกหรือเกมรับความเฉลียวฉลาดของเขาในสนามเป็นเรื่องที่น่าประทับใจและโดดเด่นอย่างเหลือเชื่อครับนับเวลาผ่านไปครับสิบแปดปีแล้วครับ ที่บุสเกตอยู่ภายใต้ชายคาของบาร์เซโลนาใช้เวลาสิบห้าปีกับทีมชุดใหญ่ครับและในจำนวนนั้นครับ เขาเป็นตัวหลักของทีมชุดใหญ่มายาวนานถึงสิบห้าปีเขาคือนักเตะที่แฟนบอลรักมากครับเหมือนเป็นผู้ปิดทองหลังพระอาจจะไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของการยิงประตูหรือแอสซิสต์สวยๆครับแต่การมีบุสเกตอยู่ในทีม มันทำให้ทุกคนนั้นมีความมั่นใจ บุสเกตมีส่วนร่วมกับหลายๆเหตุการณ์สำคัญครับทั้งในและนอกสนามให้กับบาร์เซโลนาไม่ว่าจะเป็น เกียรติยศนะครับที่เขาสะสมมาแชมป์ลาลิก้าแปดสมัยแชมป์โกปาเดเรแชมป์สเปนิชซูเปอร์คัพอย่างละเจ็ดสมัยแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกยูฟ่าซูเปอร์คัพและสโมสรโลกอย่างละสามสมัยหรือจะเป็นช่วงเวลาที่เขาขึ้นมาสานต่อหมายเลขห้าจากอีกหนึ่งตำนานก็คือคาร์เลสปูโยครับนั่นคือการบ่งบอกว่าเขาคือคนสำคัญจริงๆของบาร์เซโลนาหรือการขยับขึ้นมากลายเป็นกัปตันทีมในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับไปจนถึงช่วงเวลาที่เขาทำสถิติลงสนามสูงสุดตลอดกาลเป็นอันดับสามของสโมสรนะครับเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยจำนวน เจ็ดร้อยสิบแปด นัดซึ่งตอนนี้ขยับเพิ่มสูงขึ้นแล้วครับและกลายเป็นนักเตะที่ทำสถิติลงเล่นในศึกเอลกลาซิโกนะครับนั่นก็คือการเจอกันระหว่างบาร์เซโลนากับเรอัลมาดริด มากที่สุดตลอดกาลครับคือ สี่สิบหก เกมครับเมื่อเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา รวมถึงการให้ความร่วมมือกับสโมสรครับ ในสถานการณ์ที่สถานการณ์เงินมันยังไม่นิ่งนะครับอย่างที่เราทราบข่าวกัน มีปัญหาในเรื่องนี้ บุสเกตก็ยอมลดค่าเหนื่อยครับเช่นเดียวกับนักเตะซีเนียร์คนอื่นของทีมรวมทั้งเรื่องกระแสที่ ไม่ขอรับโบนัสตามสัญญาราวๆสามสิบล้านยูโรครับเมื่อซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาแต่สุดท้ายนะครับทุกงานเลี้ยงย่อมมีการเลิกราครับบนวัย สามสิบสี่ ปีเขาออกมาประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่านี่คือซีซั่นสุดท้ายครับที่เขาจะลงเล่นให้กับบาร์เซโลนาคำพูดในแถลงการณ์ของบุสเกตก็คือเป็นเกียรติเสมอ และภาคภูมิใจที่ได้สวมเสื้อตราสโมสรนี้แต่ทุกอย่างก็ต้องจบลงมันเป็นการตัดสินใจที่ไม่ง่ายแต่ถึงเวลาแล้วขอบคุณทุกคนที่ร่วมเดินทางมากับผมในการเดินทางครั้งใหญ่ครั้งนี้ตลอดจนสมาชิกและแฟนบอลทุกคนน่าสนใจครับหลังจากนี้ก้าวต่อไปของบุสเกตจะไปที่ไหนอย่างไรนั่นคือเรื่องหนึ่งครับแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นอย่างแน่นอนก็คือ ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับบาร์เซโลนาจะต้องจดจำเขาในฐานะของการเป็นตำนานของสโมสรอย่างแน่นอนครับเพราะสิ่งที่เขาทำให้กับทีมนะครับตั้งแต่ชุดเยาวชนจนไปถึงทีมชุดใหญ่รวมถึงความโดดเด่นและความสม่ำเสมอเราสามารถพูดได้เต็มปากเต็มคำว่านี่คือหนึ่งในตำนานของสโมสรครับ และแฟนบอลก็จะไม่ลืมชื่อของเขาครับเซกี้บุสเกตสาวกอซุนกราน่านะครับอ่าเข้ามาแสดงความเห็นกันได้นะครับผมว่านี่คือหนึ่งใน คนที่แฟนบอลรักมากจริงๆครับ ไม่ต้องหวือหวาไม่ต้องฉูดฉาดมากมายครับแต่สำคัญเหลือเกิน ลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้ครับคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับแล้วก็ฝากช่องทางของเราเหมือนเดิมนะครับ Main Stand Thailand ครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งฟีเจอร์ Super Thanks มีเรียบร้อยครับขอบคุณล่วงหน้าครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ